ว้าบ
ตอนนี้เราทิ้งเด็กๆไว้ที่บ้านแป๊บหนึ่ง เพราะว่านางมีความวุ่นวายนิดหน่อย ขอให้
ไม่หน่อยผมว่าไม่หน่อยนะฮะ
รอให้นางแพ็คของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็เลยหนีออกมากินข้าวข้างนอกก่อน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ
เที่ยงครึ่งเราก็แน่นอนอยากจะมากินข้าวเที่ยงกันตอนเที่ยงครึ่งอะนะครับผมแต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีอาหารเที่ยงครับ
แต่ เมนูเที่ยงอะค่ะ เมนูลันช์สามารถสั่งได้ตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ
แล้วตอนนี้คืออาหารเช้า
อันนี้ยังเป็น breakfast อยู่
ผมมากินข้าวที่สเปนกับมาร์กี้ตอนเที่ยงครึ่งบอกว่ามีแค่อาหารเช้าครับผมเนี่ยไปไม่เป็นเลยทุกคนถ้างั้นผมถามหน่อยอาหารเย็นเนี่ยกี่โมงครับ
สามทุ่มเร็วสุด สามทุ่ม
ผมขอถามอีกคำถามหนึ่งครับคนสเปนเขานอนกันกี่โมงครับ
เร็วสุดที่ว่าน่าจะประมาณเที่ยงคืน นี่เพิ่งวันแรก พ่อจะไหวไหมกับเวลาแบบนี้
ผมจะต้อง adapt ให้ได้นะฮะ
สู้นะ
ครับเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเราก็นั่งรอจนมันเสิร์ฟข้าวเที่ยงอะนะครับ
พ่อก็คืออยากกินนั่งรอจนเมนูข้าวเที่ยงสามารถสั่งได้อะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปเปิดบ้านกันดีไหม เพราะว่ามีคนคอมเมนต์กันมาเยอะมาก
อยากดูบ้านค่ะ อยากดูบ้านที่มาดริดว่าเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบ้านที่เราพักที่มาดริดให้ดูนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดูทุกคนต้องกด subscribe ให้เราก่อนนะจ๊ะ
กินเสร็จเราไปเปิดกันนะ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดบ้านกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
โอเคครับจึงจึงโดนนี่นะครับผมเราจะมาเปิดบ้าน
เป็นบ้านพักที่สเปนของเรา
โอเคพอเข้ามาแล้วเป็นไงครับเข้ามาแล้วขวามือก็คืออ้าวมีกระปอย
อันนี้ก็คือห้องน้ำข้างนอกนี่นะจ๊ะเด็กๆก็คืออาบน้ำตรงนี้มีราวตากผ้าจุกจิบอ้าวไหนนักรีวิวไหนจะรีวิวอะไรคะ อ๋อเตียงมีย่ามีก้าอยู่ตรงนี้ อ๋อ อันไหนเตียง <laughs> คุณคุณใส่โป๊กโกะก่อนไหม คุณจะได้ คุณจะได้รีวิวได้โดยไม่โป๊อ่ะ
เราให้เขาเลือกกันเองว่าโอเคใครอยากอยู่เตียงไหนเขาเลือกมีก็เลือกเตียงนี้มีเลือกเตียงนี้ห้องของเขาที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็เลือกฝั่งเดิมของเขานะ
อืม อืมใช่ใช่นะคะ
ใช่ไหมครับมิก้า
อันนี้พามาดู living room มิก้าครับ โซฟาสบายไหมครับที่นี่
มิก้าลงนั่งไหนครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้สบาย โอ้สบาย นี่ก็คือห้องครัวของเรา เราก็ได้ตั้ง station ต้มน้ำซุป เด็กๆจะต้องกินน้ำซุปแบบที่เขากินที่บ้าน แล้วก็อันนี้ก็ง่ายๆ ล้างจานในนี้ได้เลย
ล้างจาน
อุปกรณ์ทำกับข้าวก็เตรียมไว้หมดทุกอย่าง
ห้องนอนก็จะแบบไซส์แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนเนี่ย
ข้อเสียของห้องนี้คืออะไรคะ
ล็อกประตูห้องไม่ได้มันไม่มีที่ล็อกเลยแปลว่า
ไม่ได้ แปลว่า
เราต้องมาลุ้น
ลูกลิงสองตัวเนี่ย ก็จะเปิดเข้ามาตอนไหนก็ได้ไงคะ แล้วลูกลิงก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ พาไปดูห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำข้างนอกอาจจะเล็ก แต่ห้องน้ำข้างในค่อนข้างที่จะโอเคมาก เพราะว่ามีซิงค์สอง หนึ่ง สอง ซิงค์สองเป็น his and her
นี่ก็นั่งห้องน้ำตัวนี้นะฮะเอ่อ
แล้วก็อาบน้ำตรงนี้
ตัวนี้อาบน้ำกันตรงนั้นนะครับ
ได้ล้างหน้าหรือเปล่าล่ะ
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
แว่นใครครับ โอ้มิก็ชอบเหรอครับลูก
เท่มาก
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ให้มันรู้ซะมั่งว่าลูกใครใช่ไหมได้เลยได้ไงอะครับ
อ้าวพาออกไปที่ห้องนั่งเล่นหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเราให้ดูวิวข้างนอกไหมหืม
อุ้ย ลืมบอกว่าตรงห้องนั่งเล่นเรามีมุมโรแมนติกนะ มุมโรแมนติก ทาดาเราสามารถที่จะดินเนอร์ ภายใต้แสงเทียนตรงนี้ได้ และนี่ก็คือ dining table เดี๋ยวนี้รู้จักพูดตามกันนะ
เลย
Dining table table
ไปเดี๋ยวนี้มาพาพี่ๆเขาไปดูฟิตเนสกันดีกว่า คุณจะพาผมไปไหนครับเนี่ย ฟิตเนสเขามาทางนี้เหรอ ฟิตเนสอยู่ชั้นอะไรก่อน ฟิตเนสอยู่ชั้นสุดท้าย ฟิตเนส เดี๋ยวก่อน นี่คือ ฮะ ขึ้นมา เราก็ต้องขึ้นเลย คือถ้าจะขึ้นมาต้องแบบว่า คุณต้องฟิตด้วยอ่ะ ไม่งั้นคุณมาฟิตเนสไม่ได้ ฮะ ฟิตเนสกลางแจ้งเหรอ อ๋อ นี่ฟิตเนส อ๋อ
โอเค นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเอ่อโชว์ก็คือมีหมดครบทุกอย่างนะจ๊ะสำหรับการมาอยู่ที่มาดริดครั้งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ไหนต้องติดตามเพราะว่าไม่ธรรมดามาก มันเป็น road trip ก็คือเราจะขับไปตามเมืองตามเมืองตามเมือง แล้วไปที่ไหนแต่ละเมืองมีความเป็นอยู่ยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ
เราจะไปแถวทะเลด้วยนะครับผม
ถูก ครั้งนี้เราจะลุยฝั่งภาคใต้ ครั้งที่แล้วพาไปเหนือแล้ว ครั้งนี้ก็พาไปใต้
แล้วเราจะขับรถกันเนี่ย ถ้าเทียบกับระยะทางอะภูเก็ตเชียงใหม่อย่างเงี้ยเลยไหมได้ไหม
เกือบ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 
ผมขออย่างเดียว ขอให้พวกคุณอย่าหลับกันนะครับ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนผมด้วย แล้วก็คอยบอกทางที่ถูกต้อง
ฉันก็คงต้องบอกทางเธอแหละได้เลยจ้ะ
โอเคครับ
It's your boy Mindset.
โอเค ตอนนี้จะไปไหนกันครับ
ตอนนี้นะคะหมามีจะพาไปกินของหวาน ทางเดินตรงนี้เนี่ยเป็นทางเดินเลาะตรงพลาซ่า ร้านอาหารซ้ายขวาตรงนี้ก็คือเป็นร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวล้วนๆนะจ๊ะ แต่ละเมืองเขาจะมีพลาซ่าของเขาเป็นเหมือนแบบลานกิจกรรมเมืองอะไรอย่างเงี้ย ลานที่นี่ใหญ่มาก ซึ่งลานนี้เนี่ยดิฉันมีโอกาสได้เจอหวังลีหง
เขามาถ่ายหนังหรือเขามาเที่ยวครับ
ไม่รู้เขามาคนเดียว
แล้วคุณเจอกับใคร
ฉันเจอกับมารีน่ากับม้า แล้วเขาลงมานั่งโต๊ะเดียวกับฉันเพราะว่าม้าเรียกเขา
ฮะ มาเรียก
เบบี้เรื่องนี้จะต้องติดตามตอนต่อไปตอนที่คุณยายมาหาเรา
โอ้ my god
มันเป็นเรื่องที่ฉันตาตึงใจและฉันพูดแล้วนี่น้ำตาคลอเลย
และนี่ก็คือพลาซ่าใช่ไหม
นี่ก็คือพลาซ่า
นี่พลาซ่า
แต่ก่อนนะนกพิราบเยอะมาก ตอนฉันเด็กๆนะเขาจะมีแบบคนขายเม็ดข้าวโพดหยิบเม็ดข้าวโพดอย่างนี้นะอุ้ยนกมาเหมือนแบบเหมือนจะจิกฉันตายเลยจริงๆมันเยอะมาก
แล้วคุณคุณให้ข้าวโพดเหรอครับ
ฉันโยนทิ้งเลย
อ๋อ
นกที่นี่มันร้ายกาจดิมันจิกหัวนะมัน
เหรอครับ
มันไม่ธรรมดาแล้วก็ขอเล่าเรื่องหวังหลีหงอีกนิดนึงได้ไหม
อ่ะหวังลีหง
จำไม่ได้ว่าไอ้นั่งอยู่ร้านนู้นแต่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นร้านนี้นี่คือเรื่องแบบ สิบหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะตรงทางเดินหวังหลีหงก็คือเดินมา
คนเดียวเหรอ
คนเดียวภาพเหมือน slow motion เลยดิเป็นหวังหลีหงเดินออกมาจากอีรูนั้นอะ มองซ้ายมองขวาเหมือนแบบเออมาเดินเที่ยวดูว่าตรงนี้เป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยฉันนี่แบบ
Nice.
แล้วคุณอรศรีแม่ดิฉันไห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 นนั่นเหรอไฮ ฉันนี่แบบ ฉันจะเป็นลมฉันจะเป็นลมแล้วเขาเดินเข้ามาทักเขาบอกอ๋อพอดีเขาแบบมาเที่ยวมาแบบมาคุยงานนู่นนี่นั่นแล้วก็เนี่ยกำลังจะไปที่ airport แต่มันเหลือเวลาเขาเลยมาเดินเล่นที่นี่ก่อนระหว่างรอเวลาฉันนะอยากจะตายไปเลย ต้องไปต่อภาคสองที่คุณอรศรีเพราะคุณอรศรีเป็นคนที่ทำให้เขาลงมานั่งโต๊ะเดียวกับเราฉันจะเป็นลมฉันได้นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับหวังลีหง
แล้วคุณเลี้ยงเขาหรือเขาเลี้ยงคุณอ่ะ
ฉันเลี้ยงเขาสิ
ว้า
ฉันเลี้ยงเขาฉันเลี้ยงเขาหมดทุกอย่าง
เธอมันสายเปย์เหรอ
เปล่าแม่ฉันเลี้ยงเขา นี่นะคะตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้านชูโรส นะก็คือปกติเนี่ยแถวนางจะยาวเป็นหางว่าวยาวปูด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 อย่างนี้เลยแต่ด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยโควิดก็คือไม่มีนักท่องเที่ยวก็เลยคนค่อนข้างน้อย
แล้วร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่หนึ่งแปดเก้าสี่ครับ
หนึ่งแปดเก้าสี่เปิดมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
นี่
ข้นมาก
อืมผมกินให้ดูนะ
ข้นมากจริงๆ
คนที่เขาอยากกินช็อกโกแลตเขาไม่อยู่แล้วอะ
คนที่อยากกินช็อกโกแลต
เขาน็อกไปแล้วอะ
โคตรอร่อย
ครับตอนเด็กๆนะไออะเคยล้อเพื่อนไอเขานอนหลับตาแบบเหมือนปิดตาไม่สนิทเวลาหลับอะไรเงี้ยอืมไอก็แบบเฮ้ยนี่ไงเนี่ยสรุปหลับอยู่ปะเนี่ยพอโตมามีลูกนี่โชว์ให้ทุกคนดู
อืม
มาหมดเลยจ้ะเพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> อย่าไปแซวคนอื่นเขา
และที่สำคัญลูกสาวด้วยนะไม่ใช่ลูกชายนะ
ใช่ นั่นนะดิ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เออสี่แยกนี้เหมือนคล้ายๆอังกฤษเหมือนกันนะ
ไทม์สแควร์ก็คือเดินมามั่วๆเนี่ยแหละ
แล้วก็มาได้นะครับ
แล้วก็มาโผล่ที่พระราชวังของเขา
บ้านเรามีกันสี่คน อยู่กันไปวันๆยังสน มีพี่สมมาอยู่ด้วยกัน พวกเราสุขสันต์ยังอลวน ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ ไปไหนไปกันไม่ปล่อย อยากให้ทุกคนนะ have fun we on the run yeah yeah
คุณหมอมียังคอนเทนต์ไม่เสร็จเหรอครับ โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้ my god
We on a run we on a run
อยากให้เธอ happy we on the run
We on the run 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 run
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สองกล่องเลยเหรอ
หมด
ครึ่งลิตรนะนั่นน่ะ
No.
หมด
ขนาดกล่องใหญ่ๆนั่นยังหมด ตายแล้วกินนมทีนึงครึ่งลิตร อันนี้แบ่งกินตลอดเยอะอยู่
เก่งมากลูก โอเค ไม่เป็นไร ก
นมิน้ำเขาไม่ค่อยกินนะคะแต่นม
นได้
บ่อยยะ
เคยกิน
ครับผม ตื่นแล้วเหรอคะ นอนหลับสบายไหมคะ เอามือออกมาก่อน สบายไหมคะ
ไม่ต้องไปทุกข์
สบายสิ อ้าปากหวอเลยอะ
ไปกันทุกๆวัน we on the run yeah ใครจะไปคิดว่าเราจะมีแฟนๆที่ดีมีอยู่รอบกาย อยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันใกล้ชิดทุกวันนะ yeah อยากจะไปที่ไหน we on the run
We on the run, we on the run.
สนุกสนุกสนาน we on the run
เรา นั่งแท็กซี่กันไปอยู่นะคะกำลังจะไปร้านอาหารที่เขาบอกเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ว้าว แต่ว่าเรานั่งคนละคันไปกับมิก้า กับ daddy กับพี่ขวัญ เพราะว่าแท็กซี่เขาบอกให้นั่งแค่สี่คน เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้กินร้านนั้นไหม เพราะว่าเราไม่ได้จอง มันจองไม่ทัน จะลองเดินไปดูว่าโป๊ะปะเลยไม่ได้จองได้ไหมคะอย่างงี้
เกิดอะไรขึ้น
สุดยอดมาก
ทำไมคะ
ทำไม
อย่าบอกนะว่ามิก้าอ้วก
รถชน
ฮะ
จริง รถรถที่เรานั่งมาชน ชนกับรถอีกคันหนึ่งที่ขับมาเป็นแบบเหมือนป้าคนนึงอ่ะ แล้วแบบ
ว้าย ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นรถคันนั้นชน รถเธอเหรอ
ใช่
อ้าว
คือเห็นนะชนกันอย่างเงี้ยหูหูหลุด
หูหลุด แล้วก็ลุง แล้วก็ลุงลงมาหยิบหู เอาคันนั้นเหรอ
รถเราใช่ไห
อ๋อ แต่ daddy มามีต้องรีบไปเอาโต๊ะแล้วไม่อย่างนั้น
อ๋อ โอเคโอเคโอเคคนที่ลงมาเก็บหูรถคือรถเราครับ
อ๋อคือคนขับรถของเราเดี๋ยวนี้
ใช่ครับสวัสดีครับมิก้าเรามีเรื่องอยู่แล้วครับตอนนี้ นั่งแท็กซี่นะครับผมแล้วอยู่ดีๆรถชนนะเนี่ยนี่เขากำลังไปเคลียร์กันอยู่กับป้า ป้าคนนี้ขับมาชนนี่หูหูร่วงเลยนะฮะ ใช่เขาเขาทะเลาะอะไรเขาถ่ายรูปแล้วกันนี่เขา เขาก็เถียงกันแบบถ้าให้ผมแปลนี่คือแบบว่าน่าจะแนวแบบ
ของผมมาขับของผมมาตรงๆอ่ะ ป้าบอกป้าก็อยู่เลนของป้า
ป้าเบียดเข้ามาชนใช่ไหมครับ อ๋อ
เราได้โต๊ะเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวแต่ข้อดีคืออะไรเมื่อกี้คุณนั่งมาเท่าไหร่
น่าจะประมาณเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ของผมแค่เจ็ดยูโรเพราะว่าพอชนปุ๊บเขาหยุดเลยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่คิดแล้วเอาไปครับได้ตัวแล้วไปครับ ทำไมร้านนี้
แทบจะจองร้านนี้คือแทบจะจองไม่ได้เลยอย่างนี้ดีกว่า
ผมเห็นมีคนเอากล้องมาถ่ายเต็มเลยนะ
เมื่อกี้ข้างล่างก็มีรายการมาถ่ายก็คือ
แล้วตอนนี้ก็มีป๊อกกี้ on the run มาถ่ายด้วย
แล้วก็มี ป๊อกกี้ on the run มาถ่ายเธอรายการเราไม่ใช่กะโหลกกะลานะจ๊ะ Exclusive มากเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เราดวงดีและโชคดีมากที่มีโต๊ะให้นั่งร้านนี้โดยที่เราไม่ได้จองล่วงหน้าก็คือมาโป๊ะป๊าตอนบ่ายโมงเลยมาตั้งแต่
นี่ไม่ได้จองเหรอ
ไม่ได้จองล่วงหน้าเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
ในโลก
อ่ะ ใช่ World oldest restaurant
โบติน ชื่อโบตินนะร้านชื่อโบติน
ถูกต้อง Restaurante de Botín
ร้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
ร้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
ไม่ใช่ในสเปนนะในโลกเลยเขารู้ได้ไงเขารู้ได้ไง
ในโลกร้านอาหาร ไม่รู้เพื่อนมันบอกมามั้ง
ฮะแถบเอ่อนนทบุรีของเราอาจจะมีก็ได้นะ
ก็เขาบอกเขาเก่าแก่ที่สุดในโลก
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ก็คือแฮมสเปนของสเปนเนี่ยเขาจะเรียกว่า jamón ก็คืออร่อยมาก
โอเค
ร้านนี้คือ specialty ก็คือตัวหมูหันนี้ นะจ๊ะขอชิมที่หนังก่อนได้ไหม
ได้
มันต้องเด็ดที่หนัง
โอเค เป็นไง หนังกรอบเหรอ
ไหนคุณบอกคุณผู้ชมสิว่าร้านอาหารร้านนี้ทำตั้งแต่ปีอะไร
หนึ่งเจ็ดสองห้า
ตั้งแต่ปี
Good morning
เด็กฟังเจอเหรอ
หลับสบายไหมครับ
ไม่กะ
โอ้โห เมียหลับสบายไหมคะ
บายบาย
สบายเหรอคะเดี๋ยวนี้จะถามเมียก่อนแล้วเมียกินข้าวเยอะไหมคะ
จะต้องเก่งเลย
อ๋อหกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเช็ดได้แล้วมีก้ากินเยอะไหมครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเลยเหรอครับ อ๋อ อ้าว มีก้า มีก้ายังไม่ได้กินข้าวเลยแต่นี้จะถามเด็กๆว่ารู้ไหมว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
หนู
รู้เหรอ ทำอะไรคะ
ได้แดงบัง
<laughs> เมียอยากจะโชว์พี่ๆแปรงฟันเหรอคะ
ใจ
และเก่งหรือยังคะ
เก่งนะโดละ
โตแล้วค่ะ
ละ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขอดมปากเมียหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวนี้ดมปากหน่อยครับมีก้า
แรกอะ
อ่ะ
ได้ครับ โอเค เดี๋ยวนี้ขอเช็คหน่อย อ้าวได้แล้วไปไหนอะลูก
ดมปาก
อ้าปากอ้า อ้าปากก่อน โอเคหรือเปล่าเรา
สลบเอง
ไหนขอลอง
ดมเองสลบเอง
ขอลองดมของเมียสิคะ อ้าวไม่ให้ดมเหรอคะ
เมียหนีไปไหนคะ
นี่ต้องแยงบัง
โอเคไปงั้นแปรงฟันเลยไปแปรงฟันเลย
อ๋อต้องหนีไปแปรงฟันก่อน เพราะว่ากลัวเดี๋ยว daddy มาดมเหรอคะ
ก็จะที่เดียว
กลัว daddy ดมโอเค
ทำไมต้องกลัว daddy ดมด้วยอ่ะลูก และนี่คือเมียจะแปรงเองเหรอ
แต่แบกเอง
จริงหรือเปล่าคะ
แปรงสีฟันมีอันไหนคะอันนี้ เยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
อ่ะแปรงเลยค่ะ
แปรงเลย
โอ้โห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 สนุกใหญ่เลยหอมไหมคะ อืม หอมนี่ไงนี่แต่ดิจะบอกว่าน้องๆเนี่ยเขาใช้เป็นยาสีฟันของ Kindy Kids นะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยเป็นสูตรออร์แกนิก
ยาสีฟันคินดี้คิดเนี่ยนะสูตรออร์แกนิกผมเนี่ยไม่เคยได้ยินเลยว่าแบบมีสูตรออร์แกนิกด้วยมันคือยังไงอะบีบี
อืม มีของ Kindy Kids เนี่ยเขาก็จะมียาสีฟันเป็นสูตรของออร์แกนิกนะจ๊ะก็คือเขาผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นว่านหางจระเข้หรือว่าข้าวโพดอะไรแบบนี้
อ๋อ่
ใช ก็จะอ่อนโยนสำหรับช่องปากอย่างน้องๆแบบนี้นะคะเด็กเล็กเขาก็จะมีแบบ
อ๋อ
สูตรหนึ่งถึงสองขวบแล้วก็มีสูตรแบบสองขวบขึ้นไปคือแต่ละช่วงอายุของเด็กๆเนี่ยเขาก็คือต้องการฟลูออไรด์ในปริมาณที่ไม่เท่ากันนึกออกไหมื
อ มเข้าใจแล้วโอ้โหอาเมียต้องล้างมือก่อนนะคะโอเคแล้วก็ล้างปากด้วยนะคะแล้วอย่างเด็กๆนี่คือยังไงเขาต้องใช้แบบสูตรสองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
คือแบบสำหรับอายุเขาเนี่ยคือแต่เขาสองขวบกว่าก็คือต้องใช้สูตรสองเพราะว่าสูตรสองเนี่ยคือ
ใช่ มีฟลูออไรด์ถึง หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นี
อ๋อ
่
กลิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าหอมมากๆทำให้เด็กๆเนี่ยแบบ happy เวลาแปรงฟันนึกออกไหมทำให้การแปรงฟันแบบเป็นอะไรที่สนุกขึ้น
และอันนี้ปราศจากซัลเฟต
และที่สำคัญ
พาราเบน กลูเตน แล้วก็สารขัดฟันด้วยครับ
ถูกต้องแล้วเห็นเมื่อกี้เนี่ยมิย่าเขาบอกว่าขอเยอะๆขอเยอะๆคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าแบบว่าเอ้ยถ้าแบบเยอะเกินไปแล้วน้องกลืนเข้าไปแบบจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็น food grade นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นอันตรายถ้าสมมุติว่าน้องๆเผลอกลืนเข้าไปอะไรอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้ก็หายห่วงเลยนะคะ
นะจ๊ะ หายห่วงนี่คือเสร็จแล้วก็เช็ดต่อเลยเหรอคะ
โอเคไหมคะมิย่า
แปรงฟันเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดซิงค์ต่อเลยเหรอคะมิย่า แล้วเมื่อกี้นี้แปรงฟันหอมไหมคะ หอมชอบไหมคะ
ว้าว
โอเคงั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆไปได้เลยนะคะ
น้ำปลาอยู่
เห็นเด็กๆ happy มีความสุขชอบแปรงฟันแบบนี้มามีก็ happy โอเค อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับไทยไปเนี่ยก็จะตุนเยอะๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Kindy Kids ได้ แล้วก็ใน ไลน์ at Kindy Kids เหมือนกันนะจ๊ะ สามารถเข้าไปตามได้เลยคุณพ่อคุณแม่ทุกคน
โอ้โห
รับรองว่าน้องๆเนี่ย happy แน่ๆ
โอ้โห อ่ะเมียไหนเดี๋ยวดิขอ test หน่อยค่ะ
อ่ะขอดมปาก
มามามิถือสิคะอ่ะปากสิครับว่าหอมจริงไหมคะ
test หน่อยค่ะเอาไม่ถือให้
โอ้โห
โอ้หอมมา
หอมมากเลยค่ะ
ก หอมมาก
โอเค
โอเคเราไปได้แล้ว
ไปเลย
ปากหอม let's go
let's go เดี๋ยวนี้จะต้องเตรียมไปเอารถแล้วนะลูก เราจะย้ายกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่เมือง ชื่อว่า
โคโดบา
โคโดบา ไปโคโดบาครับ ครับผมมิก้าอยาก ready ยัง go เลยเหรอครับ เราเนี่ยถึงเวลาที่เราจะย้ายกันแล้ว เราจะย้ายเมืองกันแล้ว โคโดบานี่มีอะไรบ้างครับ
โคโดบามีอะไรบ้าง โคโดบามีเยอะมีย่าบอก
มีไหนว่าอ๋อนี่เมียอยู่ข้างหลังนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็จะได้เห็นนะฮะว่านี่นะฮะข้างหลังนี่คือเต็มแน่นเอียดเลยนะครับผม นี่คือเหตุผลที่เราเอากระเป๋ามาได้แค่นี้ ถ้าเอามามากกว่านี้คือจะไม่รอดครับ เราไปกันเลยไหมครับ
โอเคเราไปกันเลยดีกว่า
โอเค ไปครับ
Let's go.
เราขับรถไปโคโดบาใช้ประมาณใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
สามชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนับตั้งแต่ตอนนี้ ตอนนี้คือคุณพ่อแบบใกล้บ้าไปแล้วนะคะทุกคน
ผมไม่รู้ว่ามาร์กี้พามาเมืองอะไรมันแบบว่ามันเป็นถนนเส้นเดียวและเล็กมากเล็กมากขนาดที่รถจะผ่านไปไม่ได้ถ้าไม่พับหูกระจกสองข้างผมงงมากผมว่าผมขับรถโอเคแล้วนะผมเป็นคนกรุงเทพผมว่าผมแบบว่า มันก็ไม่น้อยหน้าใครอะเอาเงี้ยแต่แบบ เฮ้ย หรือหรือมันทำมาเพื่อสำหรับรถที่เล็กจิ๋วแล้วแบบว่ามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้เครียดมากเลยเนี่ย
ตอนเนี้ย อีพ่อก็แบบอยู่พามาทางไหนพาพาโอ้โห ทำอย่างเคยมาฉันก็ไม่เคยมาเหมือนกันอะ
ไม่คือทุกคนเราจะให้ดูว่า
กว้างไม่ถึงสองเมตรอะ
ตามรถขนนี่ไป นี่ไงคุณหลุดเนี่ยดูดู มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนี้นี่อ่ะคุณคุณดูที่เลี้ยวซ้าย
ใช่ ไอ โอ้โหไม่รู้จะไม่รู้จะ อือหือ
ก็ต้องปีนอ่ะฟุตบาทอ่ะก็ต้องปีน
ก็ต้องปีนอ่ะฟุตบาทอ่ะใช่
ทุกคนผมว่าเมืองไทยซอยเล็กแล้วนะ ที่นี่มันเล็กกว่า
จริง
ปะเนี่ยนี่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 เปิดให้ดู
ถ่ายไหม
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็น่าจะไอ้นี่ก็น่าจะลุ้นอยู่เหมือนกัน
เนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยก็ลุ้นอยู่
นี่ Oh my god
อย่าหัวเราะเขาเลยดูตัวเองก่อน เนี่ยดูดิ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยอ่ะแบบตรงไปตรงไป
แล้วยังไง ตรงไปเป็นทางตันนะเนี่ยเรามาจากตรงนั้นให้วนรอบมาทางนี้เนี่ยเรามาจากตรงนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปพาไปดูโรงแรมนะจ๊ะว่าคุ้มไหม โรงแรมที่นี่คืนเท่าไหร่นะครับ
สามพันแปด
สามพันแปดร้อย บาท
อืม
ราคาดีอยู่